สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ อี พี สุดท้ายนะคะ ก็คือเป็น London Area Guide นะคะ วันนี้นะคะก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ ที่เขาเคยเรียนจบโทนะคะ อยู่มหาลัย City of London นะคะ ก็เดี๋ยวมาพบกับน้องได้เลย ชื่อน้องมิ้นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มินนะคะ พี่มินจบโทที่ลอนดอนค่ะ City University of London ค่ะ
อืม
สาขา Data Science ค่ะ
เราจะมีคำถามเป็นช่วงเปิดแหละแบบ this or that ถามเร็วตอบเร็วเพื่อละลายพฤติกรรม ถามเนาะห้าคำถาม แล้วก็ให้มินก็ตอบแบบไม่ต้องคิดเลยนะ โอเคนะพร้อมยัง
อ่ะ โอเคเอาเลย
เก้าอี้หรือโซฟา
โซฟา
ใจกลางเมืองหรือว่าชานเมือง
กลางเมือง
เดินช้อปปิ้งหรือพักผ่อนที่สวน
ช้อปปิ้ง
บัสหรือว่าเดิน
บัส
ลอนดอนหรือว่ากรุงเทพ
ลอนดอน
ลอนดอนแสดงว่าคิดถึงลอนดอนใช่ไหม
ใช่ ใช่
วันนี้เราจะมาคุยนิดนึงในเรื่องของ Battersea จริงๆอ่ะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเนาะ Battersea คือมันอยู่แถวไหน
Battersea มันจะเป็นโซน เอส ดับเบิลยู ก็คือเป็น South West ของลอนดอน แล้วก็ช่วงที่มิ้นไปอยู่เนี่ยค่ะเป็นโซนพัฒนาใหม่ คือเขาพยายามพัฒนาให้เป็นโซนที่อยู่อาศัย มีตึกอพาร์ตเมนต์เกิดขึ้นใหม่เยอะมาก ก็คือส่วนมากจะไม่มีตึกเก่าเลยค่ะสำหรับคนที่แบบชอบ
อืม
modern เป็น area ที่น่าจะตอบโจทย์
อืม
ตึกก็คือเราอาจจะแบบได้แบบห้องมือหนึ่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่ไกลจากเชลซีแถวนั้นด้วย
ใช่ค่ะเขาจะเรียกกันว่าแบบย่านเชลซีอย่างของที่มินพักอะค่ะอยู่ตรงเชลซีบริดจ์อ่าสะพานที่ข้ามแม่น้ำเทมส์อะค่ะตรงนั้นจะเป็นสะพานที่ชื่อว่าเชลซีบริดจ์
อืม ย่านเนี้ย ถ้าให้เปรียบกับที่กรุงเทพหรืออะไรแบบเนี้ย คิดว่า Battersea อ่ะจะใกล้เคียงกับละแวกไหน
อืม อืมยากมากแต่มินคิดว่าเอาแบบใกล้สุดน่าจะเป็นจตุจักรค่ะ
จตุจักร ทำไมถึงคิดว่าคล้ายๆจตุจักร
ใช่ เพราะว่าที่พักเนี่ยจะติดอยู่กับ Battersea Park เลยค่ะก็จะเหมือนแบบคนที่แบบมีอพาร์ตเมนต์อยู่ใกล้ๆสวนจตุจักรก็จะมองไปเห็น park อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตแชร์ อันเนี้ยเป็น Battersea Power Station นี่ก็คือเป็น station ที่รวมแหล่งช้อปปิ้งไว้ในตัวด้วย
ใช
เอ่อ ก็คือแบบมีของเยอะมาก ซาร่า นู่นนี่นั่นเนี่ย มันก็สามารถเข้าไปดูเนี่ยในเว็บไซต์ได้นะคะ battersea power station dot co dot uk ก็คือแบบจะไปช็อป eat drink ใช่ มี cinema มีอะไรแบบเนี้ย โอ๊ย อันนี้ก็คือต้องไปหน่อยแล้ว
อันนี้
ต้องไปหน่อยแล้ว
ใช่อันนี้คือ
เอออพาร์ตเมนต์
ยิ่งแบบช่วงนี้จบวิมเบิลดันไปเขามีแบบฉายกลางกลางแจ้งด้วยใช่
ด้วย อืม
อุ้ยบาร์บี้
เออ เนี่ยมีร้านอาหาร มันก็จะมีแบบยิม มี cinema ต้องลองไปสักทีแล้วเนี่ย เอ
คือแบบประวัติประวัติก็คือเหมือนแต่ก่อนนะคะสถานที่ตรงเนี้ยคือเป็น
อ
power station เก่าแล้วเขาแบบปิดไปแล้วทีนี้เขาก็แบบสร้างเป็นอ่าคืออันเนี้ยจะติดจะติดกับแม่น้ำเทมส์นะคะคือจะอยู่ริมแม่น้ำเลยบรรยากาศจะดีมากแล้วเขาก็จะตอนแรกเขาก็จะสร้างเป็นแค่เหมือนเป็นร้านอาหารร้านอาหารเนี่ยค่ะอันเนี้ยคือ
อืม
power station
อืม
อืมใช่ตอนแรกๆเขาก็จะมีแค่แบบโซนร้านอาหารริมริมริมแม่น้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วมาอ่าช่วงเขาเพิ่งน่าจะเปิดช่วงต้นปีนี้ถ้ามินจำไม่ผิดเขา
อืม
ตัวตึกเขาก็พัฒนาทำเป็นศูนย์การค้าข้างใน
โอ้โฮ
ใช่แล้วก็เลยมีแบบมีรูปทรงที่แปลกที่เราแบบจะไม่ค่อยคุ้นตาจะไม่เหมือนตึกทั่วไปมันจะมีเอกลักษณ์ของมัน
เออ ถ้าแนะนำล่ะว่าคนที่แบบว่าเป็นคนประเภทไหนถึงควรที่จะแบบมาอยู่ย่านนี้มีไหม
ยากมากเพราะว่ามินว่าห้องพักค่อนข้างใหญ่สำหรับแบบแชร์แชร์กันหลายคนหน่อยค่ะ
อืม อื
อืม
มสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะมาเป็นแบบเป็นแก๊งเป็นก๊วนอะไรแบบเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะมาอยู่แถวนี้นักเรียนอาจจะไกลเพราะอย่างมินเดินทางก็ไกลเพราะว่าของมินต้องไป Northern Line ต่อหลายต่อมาก
อืม พูดถึง Battersea นึกถึงอะไรเป็นอย่างแรก
นึกถึง park
Park อืม
แล้วก็นึกถึง Chelsea Flower Show
เป็นอีเวนท์ที่แบบมี flower เยอะๆแล้วก็คนชอบแบบมาถ่ายรูปกันปะแล้วเขาก็จะชอบใส่หมวกให้มันเป็นแนวแบบ
ใช่ จัดแสดง
British อะไรแบบนี้ไหม
ใช่เลยค่ะก็คือแบบ
แนวนี้
Royal Family ก็ต้องมาเปิดงานทุกปี
อ๋อ
หน้าของปีนี้น่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะถ้ามินจำไม่ผิดจะเป็นช่วงซัมเมอร์เนี่ยค่ะ
อืมโอ้ยสวยจัง
เรา เราเหมือนทุกร้านแบบใน area เนี่ยค่ะทั้งแถวทั้งแถวสโลนสแควร์แถวอ่าจนมาถึงแถวบ้านมินที่ตรงเชลซีบริดจ์อะค่ะก็คือต้องทุกร้านคือต้องแข่งกันประดับดอกไม้
อืม อืม อืมอ๋อแล้วมันฟรีด้วยนะเขาบอกว่าแบบมันเป็นอีเวนต์ฟรีที่แบบคนไปได้
เขาก็จะ แต่ถ้าเราเข้าไปที่จัดแสดงแบบเข้าไปที่เขาจะจัดแสดงอยู่ใน
แต่ต้องเสีย
Battersea Park อะค่ะต้องเสียเงินค่าเข้าแต่ถ้าเราเดินแบบตรงถนนข้างนอกเขาก็ประดับกันแบบยิ่งใหญ่
อืม อืมเออแต่ว่าสวยสวยมากเลยอ่ะอ่าโอเค
อันเนี้ยเป็นย่านอันนี้คือของของขายจุดขายของย่าน
ใช่ไหม
ใช่
เออแต่ว่าก็คือสวยค่ะสวยมากเลยอ่ะโอ้ยดูสิใครที่ชอบดอกไม้นี่ก็คือแบบควรไปนะคะสักครั้งหนึ่งเนาะ
ใช่ ถ้าใครไปเรียนหรืออยู่ที่ลอนดอนก็ช่วงซัมเมอร์ก็ลองไปเที่ยวดูค่ะ
อ๋ออันนี้ควีนก็เคยไป
เขา ใช่เขาต้อง
อืม
เขาจะไปเปิดงานทุกปีเลยค่ะช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่
อืม อืมโอเคอุ้ยดูดิคะสวยมากเนี่ยพูดถึงแต่ข้อดีมีข้อเสียบ้างไหมเนี่ยถามจริงอยู่ละแวกเนี้ย
มันไกล station นะคะ
อ่ารู้สึกว่ามันไกล station แต่แถวนั้นมี Tube อยู่นะใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่เราต้องนั่ง bus แต่ bus ดีมากคือ bus อยู่หน้าบ้านเลย คือไม่ต้องเดินเลย
เออเออใช
ออกมาหน้าบ้านก็คือเป็น
่
bus stop ซึ่งจากถ้าเกิดเช้าๆอ่ะมันค่อนข้าง bus เต็มบางทีรอ bus สามคันไม่ได้ขึ้นแล้วมินก็ไปเรียนไม่ทัน
แล้วอันนี้นี่คือแบบอยากจะให้โชว์หน้าบ้านนิดนึงได้ไหม
ก็คือตรงนี้อันนี้อันนี้จะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มินอยู่นะคะแต่จะเป็นตึกด้านในก็คือถ้าเรา
อืม ชื่อวิสตาเชลซีบริดจ์ใช่ไหมคะ
เริ่ม ใช่ค่ะชื่อว่า Vista Chelsea Bridge ก็คือถ้า
ซึ่งเดี๋ยวนะ อันเนี้ย Vista Chelsea Bridge มันเป็น area แล้วก็มันมีหลายตึกอยู่ในนั้นปะใช่ปะ
อันนี้คือจะเป็นชื่อของ developer คือชื่อนี้
เออตรงนี้แล้วก็พอเดินไปอ่ะมันก็คือเหมือนแบบมีหลายๆตึกเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาก็จะแบ่งเป็น
แล้ว
house ชื่อนั้น house ชื่อนี้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ house หนึ่งอันนี้ house หนึ่งแต่ว่าก็เป็นเจ้าเดียวกัน
อืม อ่าโอเค
รู้สึกว่าจะมีแบบสี่ building ประมาณนี้
อืมโอเคค่ะได้อันนี้นะคะก็คือตึกตึกน้องดีมากค่ะ
ใช่ค่ะผมไม่
อืมบ้านดีมากๆจริงๆอยากจะให้โชว์เลยว่าแบบห้องเป็นยังไงแต่ว่าไม่ได้เตรียมมาเนาะ
แต่ building มัน ไม่มีรูปเลยแบบไม่ไม่ได้ไปนานแล้วแบบปีหนึ่งก็เลยรูปหายไปเลยถ้ามินเริ่มแบบง่ายๆก็คืออย่างสมมติว่าใครมาจากทาง
เออ
Sloane Square Station ใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้อันนี้นะเจอันนี้คือ station แล้วก็
อืม
station เนี่ยเราก็เดินมาแถวแถวอ่า bus stop ใกล้ๆอะค่ะเอาตรงนี้ก็มี
อืม
bus stop หรือว่าจะมาขึ้นตรง bus stop แถวๆตรงนี้ก็ได้
อืม
ปึ๊บแล้วก็ขึ้นหนึ่งสามเจ็ดสี่ห้าสองมันก็จะขึ้นได้สองสองเบอร์ก็คือ bus stop วิ่งยาวมาเลยค่ะแล้วก็ข้ามมาในที่เมื่อกี้เราคุยกันชื่อว่า
อืม
Chelsea Bridge
อื
อันนี้เป็นแม่น้ำเทมส์
ม
ยาวแล้ว bus ก็มาจอดหน้าบ้านเลย
หน้าบ้านเลย
มากใช่ค่ะจาก station เนี่ยค่ะ
อืม อืมก็คือเหมือนถ้าไปซ้ายมือก็จะเป็น Sloane ใช่ไหม Sloane Square แต่ว่าถ้าขวามือไปอ่ะก็คือจะไม่ไกลจากวิกตอเรียแล้วอันนี้อะค่ะอยากจะทราบนิดนึงว่าถ้าเกิดมา
ใช่
Battersea แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นร้านอาหารจีนก็คืออันนี้แบบอันนี้ร้านนี้คือราคาดีมากกินคนเดียวคือกินไม่หมดเลยต้องแชร์
อืม เออชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อว่า New City
New City อ
ใช่ ก็ถ้าจากบ้านมันก็แบบเดินแป๊บเดียวเดินตรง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 ผ่านวงเวียนมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
อืม
แต่คือของมินก็จะเป็นสายอาหารเอเชีย <laughs> ก็จะมีแต่ปักหมุดร้านอาหารเอเชียแต่ถ้าแบบเลี้ยวอันนี้เป็นเลี้ยวมาทางซ้ายถ้าเลี้ยวไปทางขวาจะมีร้านเฝออยู่ร้านหนึ่งร้านนี้ก็ดีเฝออร่อยมากใช่
อืม เปิด ตายเหรอคะเฝอต้านะคะ
อัน
Battersea
ใช่ค่ะเฝอต้า Battersea
เอออันนี้อร่อยสปริงโรล
spring roll เป็นแบบ fresh spring roll
อ่าแล้วก็ให้เยอะนะแล้วก็ราคาก็ไม่แพง
ใช่ อันนี้ก็ไม่แพงอันนี้อันนี้ก็ถูกมากแบบอันเนี้ยอร่อยมินกินมินชอบกินอาหารเวียดนามมินว่าตั้งแต่กินมามินชอบร้านนี้ที่สุดในลอนดอน
อืม อืม อืมอืมอืม
อาจจะ ใช่รู้สึกร้านนี้อร่อยมากชอบไอตัวที่เป็นขนมปังของเขาอะขนมปังเวียดนามแต่
อืม ใช่ฉันจำได้เอออันนั้นอร่อยจริง
แต่อันนี้ไม่อันนี้ไม่มีรูป
เขาเรียกอะไรอ่ะบ้านหมี่อะไรนั้นปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนั้นนะใช่ไหมเอออันนั้น
ใช่อันนี้อร่อยมากขนมปังเวียดนามแบบ
เออเอออันเนี้ยฉันก็ไปกินกับแกอร่อยจริงอร่อยจริงๆเนาะเนาะเนาะแล้วมีร้านไหน
ใช่ ใช่ ก็อันนี้ก็โซนจบอันนี้ก็คือเป็นแบบโซนแบบใกล้บ้านมาก
ถ้าที่ท่องเที่ยวแถวมีปะ
อันเนี้ยคือ
โฟ อ๋อ
Battersea Park คือมินจะแบบพาคือมินมีน้องสาวตอนนั้นแบบน้องมาเรียนแบบน้องอยู่ประถมอยู่ก็แบบจะพาน้องมาเล่นแบบ playground ตรงนี้
อื ม
อันถัดไปอันเมื่อตะกี้ที่พี่หวานนำ
อืม
ไปอันนี้ดีมากก็คือเป็น Battersea Power Station ที่เปิดใหม่
อืมมีแบบประวัติมันไหมว่าสมัยก่อนมันคือโรงงานหรือว่ามันเป็นสถานีอะไรอ่ะพอจะรู้ไหม
อืม ปีหนึ่งเก้าสามศูนย์ถึงปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์เคย run เป็น power station มาก่อนผลิต power ให้กับลอนดอนแบบเป็นอันดับ
อ๋อเหมือนสถานีถ่านหินพลังงานนะคะทุกคน
ห้า ผลิตอยู่เกือบห้าสิบปีแล้วก็ปิดตัวลง
เออใช่เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานถ่านหินแห่งนี้นะคะถูกปล่อยให้ทิ้งร้างตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดสามถึงสองพันสิบเอ็ดแล้วก็ได้ปรับปรุงเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
แนะนำถนนเส้นนี้ค่ะก็แบบเป็น shopping street ของคนในย่านนี้ก็คือเป็น Kings Road ค่ะคล้ายๆ Oxford Street แต่ว่าจะแบบมีความความน่ารักร้านไม่ได้เยอะมาก
แต่งร้านน่ารักมากแล้วก็มันจะมีเป็นแบบทางเดินอะไรอย่างเงี้ยคือไปถ่ายรูปได้หลายจุดเลยอยู่เหมือนกันอืม
มินแนะนำมินชอบไปเดินจอห์นลูอิส
อืม
ข้างบนนะคะเขาจะมีบนชั้นบนแบบบนสุดเลยอะค่ะเขาจะมีคาเฟ่อันเนี้ยค่ะคาเฟ่นี้อ่าเห็นพอดีเลยแล้วคาเฟ่เนี่ยแบบมันเป็นกระจกรอบด้านแล้วพอเรามองลงมาแล้วก็จะเห็นวิวสโลนทั้งหมดเลยสวยมาก
อ่าเออ
ชาขนมอะไรคือราคาถูกมากแล้วก็แบบราคาทั่วไปเลยแต่ว่าวิวแบบวิวร้อยล้าน
อืม ดีมากเลยอ่ะ
ใช่ข้างบนจอลูอิสเป็นคล้ายๆ food court อะค่ะชั้นบน
เออ
ก็คนก็จะแย่งโต๊ะติดกระจกกัน
ตาม ไปกันได้นะคะ
ใช่ค่ะไปนั่งทำงานนั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ take view
อืม
ชอบวิวดีมาก
เออสวยเนาะ
ใช่ แต่แบบห้างก็ไม่ค่อยได้เดินอะไร ไม่ไม่ค่อยได้ซื้อของที่ห้างนี้
วิว
ใช่ค่ะจะขึ้นไปคาเฟ่ข้างบนไปนั่งทำงาน
อืม ไหนมาสัมภาษณ์นิดนึงในเรื่องของการอยู่ในอังกฤษสามปี ต้องบอกก่อนว่าเรารู้จักกันแบบเพื่อนแนะนำเนาะ
เดี๋ยวขอหยุด
แล้วก็อันเนี้ยของเราเนี่ยก็คือว่ามันเป็นบ้านของตัวเองอะไม่ต้องมาแบบว่าเช่าที่พักหรืออะไรแบบเนี้ย เรารู้สึกยังไง เรารู้สึกว่าเวลาเรามีบ้านเป็นของตัวเองอยู่ที่อังกฤษอะเออ การที่แบบมีบ้านอยู่อังกฤษข้อดีของมันคืออะไรอะ
มันก็จะมีแบบทั้งข้อดีข้อเสียแต่มินต้องบอกก่อนก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์ของคุณอา ก็คือคุณอาแบบตั้งใจซื้อ เพราะว่าครอบครัวใหญ่แล้วแบบ
อืม
เราก็คือแบบมีลูกหลานอีกหลายหลายรุ่นหลาย gen ก็คือจะต้องไปเรียนต่อต่อต่อคนนึงจบคนนึงไปเรียนต่ออะไรค่ะเขาก็มองว่าคือตอนนั้นอะเป็นมันเป็นการลงทุนที่คุ้ม
อืม
เพราะว่าถ้าเรานับรวมแล้วจนตั้งแต่มินไปจนมินจนตอนถึงวันเนี้ย
อืม
บ้านยังไม่เคยว่างเลย
อืม
คือมีคนไปเรียนต่อต่อไปเรื่อยๆ
อา ก็คือได้ใช้
ตลอดเลยตอนนี้ก็มีใช่ค่ะตอนนี้ก็มีน้องเรียนอยู่ แล้วก็อีกตั้งอีกตั้งหลายปีกว่าจะจบกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าคุ้มมากแล้วเวลาครอบครัวไปกันก็คือมีที่พัก
อืม อืม
เพราะว่าแบบไปเยี่ยมน้องไปเที่ยวไปคุยไปธุรกิจไปอะไรเงี้ยก็คือ
อืม
มีที่พักที่ลอนดอนข้อดีก็คือมีก็ไม่กังวลเรื่องที่พัก แต่เราก็จะต้องกังวลเรื่องเดินทาง
อืม
เพราะว่าเราจะต้องแบบอ่าที่พักเราเปลี่ยนไม่ได้ละแต่
อืมอืม
มหาลัยที่เราเลือกเนี่ยเราก็จะต้องเดินทางไปกลับให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยแต่ก็โชคดีว่ามันไม่ได้แย่มาก เพราะว่าเราอยู่กรุงเทพมาก่อน การเดินทางไปกลับโรงเรียนนี่คือ
อืม
ธรรมดา อันนี้คือรถไม่ติด แต่ว่าเราอาจจะต้องแบบเผื่อเวลาเพื่อแบบไปไปไปเอารถไฟให้ทันอะไรเงี้ยค่ะไปให้ train ให้ทันรอบ
อืม
ใช่
อืม
ก็ข้ออันนี้คือจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเราแบบเปลี่ยนงาน
ที่ <chuckles>
ที่เรียนไม่ได้ <laughs> แบบ
เออ
คือเราเปลี่ยนเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่เรียนแต่เราเปลี่ยนที่พักไม่ได้จะย้ายตามไม่ได้อะ
แล้วมันก็คือยังต้องจ่ายส่วนกลางทุกปีอะไรแบบนี้ด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่
อืม
ข้อดีไม่ต้องกังวลเรื่องมีปัญหากับ landlord ไหมเราต้องอะไรหลายอย่าง
แล้วอยากจะให้แชร์อะไรก็ได้ที่แบบว่าอยู่สามปีในลอนดอนอยากจะแชร์อะไรบ้างแบบแชร์ได้หมดเลยนะ
มีอ่าเรื่องของการเดินทาง ก็เวลาเลือกที่พักอย่างเงี้ยค่ะการเดินทางระยะเวลาอย่างที่พี่หวานแชร์ไปก็สำคัญมาก
อืม อืม
การเดินทาง area ที่เราอยู่บางทีเราจะแบบ budget นิดนึงแต่ว่าเราก็จริงๆเราต้อง concern เรื่อง area มากๆเพราะว่าเราไปอยู่เมืองนอกแบบคนเดียวส่วนใหญ่ก็นักเรียนก็แบบไปเรียนคนเดียว ซึ่ง BACCOM ช่วยได้นะคะ
อืม อ่ะมีเวลาหา list เองอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเรื่องการแบบไปวิวที่พักอะหวันว่าสำคัญมากๆอืมเนาะหรือว่าถ้าเกิดน้องคนไหนไม่มีเวลาทำอะไรเลยอยากจะแบบปล่อยให้แบบว่าพี่ๆจัดการก็คือสามารถติดต่อ
อืม ใช่
BACCOM มาได้เราดูแลตั้งแต่แบบหา list ไปวิวดูแลเรื่องสัญญาทุกอย่างแล้วก็จริงๆมีตอนนี้มี additional service ในเรื่องของการหลังย้ายเข้าอะไรแบบนี้ด้วยอย่างเช่นแบบพวกแท็กซี่ช่วยทำเรื่อง council tax หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบช่วยติดต่อให้ได้เหมือนกันเออ
ใช่อย่างที่มิ้นบอกใช่เราสามารถ
เนาะๆๆก็
waive Council Tax ได้ใช่
อืม อืม แล้วก็ยิ่งช่วงเนี้ยก็กรกฎาจริงๆเป็นช่วงที่แบบว่าเด็กๆเริ่มหาที่อยู่กันแล้ว ใครอยากจะให้ทางเราช่วยหาที่พักอะไรเงี้ย ก็คือติดต่อมาได้เลยนะคะ ตั้งแต่แบบ Facebook Page นะคะ BACCOM UK Accommodation เนาะ หรือว่า แอดเรามาก็ได้ใน แอท BACCOM UK อืม เราช่วยเต็มที่เลย อ่ะ
แนะนำเลยจากประสบการณ์คนที่เคยไปอยู่ทั้งแบบหาเองแล้วก็ทั้งใช้เอเจนซี่แล้วก็ทั้งแบบจนไปถึงสุดท้ายโชคดีสุดๆก็คือได้แบบมีบ้านพักอยู่เป็นของตัวเองก็คือ
แล้ว เออ อืม อืม
อยากก็คือตอบได้เลยว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะไปหาที่พักเองจากประสบการณ์แล้ว
อืม
ห้าสิบห้าสิบ ไม่ชัวร์ว่าให้ใช้ให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยดูแล้วเราจะได้แบบสบายใจแล้วพอเราไปถึงเราจะได้พร้อมเรียนเลยเราจะได้แบบไม่ต้องกังวลว่าถึงเวลาแล้วแบบอ่ามีปัญหาเราต้องย้ายออกหรือว่าเราจ่ายมัดจำไปแล้วเราจะคืนมัดจำได้ไหมคือมีหลายประเด็นหลายปัจจัยมาก
อืม อืม
แบบมินชอบเพราะว่าเพราะว่าจากเราแบบเห็นเห็นพี่หวานไป
อืมอืม
visit จริงแล้วก็คือเดินสายตลอดโทรไปพี่หวานยังไงพี่ดูพี่ดูที่พัก
ที่พักอยู่ เออ อะไรแบบเนี้ย เออ
ตอนนี้แบบพี่หวานเดินเดินทางทั่วลอนดอนทุกโซน
อือ ๆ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  จริง ยิ่งช่วงนี้ก็คือแบบออกนอกสถานที่บ่อยมาก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแบบเด็กกำลังหาที่พักเลย แต่ว่า แต่ว่ายังมีคิวอยู่นะคะ โทรมาได้ค่ะ ติดต่อมาได้ <chuckles> ได้ อะ แล้วก็สุดท้ายอยากจะให้แชร์แบบอะไรก็ได้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในลอนดอน แบบอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังจะมา
อืม ก็คือการใช้ชีวิตมินว่าเราต้อง weight ให้ weight ให้ถูกต้องอะค่ะ weight ให้เป็น
อือฮึ
คืออย่างของมินอะมินค่อนข้างที่จะไปทางการเรียนเยอะมากๆเพราะว่าอย่างสาขาที่เรียนด้วยมันค่อนข้างมันใหม่มันใหม่ทั้งกับในเวลานั้นมันเป็นมันเป็นสาขาใหม่เลยแล้วก็
อืม อืม อืม
สำหรับมินที่ไม่มี background มาทางด้านนี้โดยตรงก็เลยแบบต้องทุ่มทุ่มเทมากเรื่องการเรียนแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องๆคิดว่า
อืม
handle เรื่องเรียนได้อยากให้หาประสบการณ์ด้วย weight ไปในเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของการแบบดูคอร์สเสริมอื่นๆหรืออะไรก็ได้ที่จะต่อยอดกับการกลับไปทำงานเพราะว่าถึงเวลาที่เรากลับไปทำงานคือช่วงที่เรา settle ชีวิตเราจริงๆเราจะดึงทั้งหมดอะที่เราได้รับมาจากตอนที่เราไปเรียนที่ต่างประเทศดึงมาใช้หมดเลยแล้วมันมันทำให้แบบเรามีต้นทุนที่ดีกว่าคนอื่นอันนี้มินรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่บางทีถ้ามินย้อนกลับไปถ้ามินไม่รู้มาก่อนมินก็รู้สึกว่าจุดนี้เราน่าจะทำไปตั้งแต่ช่วงที่เราอยู่อังกฤษนะเพราะว่า
เออ อืม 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 อืม
มันจะเป็นต้นทุนของเราแต่ว่ามันก็ไม่สายไปถ้าใครถ้าใครผ่านมาแล้วก็วันนี้เราก็สามารถที่จะ upskill ได้ตลอดใช
อื่ ม อืม ได้ แต่ตอนนั้นน่ะจำได้ว่าแบบเหมือนมิ้นแบบ เรียน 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 ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวอะไรเท่าไร
ใช่
ก็คือแบบ
ใช่แล้วก็ไม่ค่อยได้ upskill เรื่องอื่นเพิ่มเติมเพราะมันคือแหล่งแห่งการเรียนรู้มันคือเมืองที่แบบมันมีหลายอย่างมีคอร์สมีอะไรเยอะมาก
อืม อืม
ซึ่งบางทีในไทยยังไม่มีหรือว่า
อืม
แบบสมมุติเราสนใจเฉพาะเรื่องจริงๆเราไม่ได้หาได้ง่ายๆใน research ในไทยซึ่งตอนนั้นอะจังหวะนั้นที่นั่นคือคือที่เราก็อยู่ที่อังกฤษแล้วอะก็คือเขามีแบบมีผู้เชี่ยวชาญมีอะไรหลายอย่างมีทั้งแบบเป็นแลบด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เสียดายแต่แต่ว่าตอนนั้น handle ได้เรื่องเดียว <laughs> ก็คือต้องต้องแบบโฟกัสที่ master degree ก่อนก็เลยแต่ก็ถือว่าสนุกนะคะเพราะว่าได้ประสบการณ์ทั้งเรื่องเรียนได้เพื่อนแบบได้เพื่อนแท้กลับมาเนี่ยได้เจอพี่หวานคือไม่ได้เจอแบบเพื่อนดีๆแบบจากที่อังกฤษเยอะมากแล้วไม่รู้สึกว่า
อ๋อ อืม โฮม อะไรอย่างงี้ใช่ไหม? อืม
ใช่ใช่แล้วมีรู้สึกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ mindset แล้วก็แล้วก็การอ่าวิธีการแบบ self study ของลอนดอนอ่ะของเออของระบบการศึกษาอังกฤษอ่ะมันทำให้เราอ่ะต่อยอดอะไรได้อีกหลายอย่างเลยเปลี่ยนแบบเปลี่ยนกระบวนการ
อืม อืม
logic ในการคิดในการทำงานอะไรหลายอย่างจากที่ไปเรียนนะคะแล้วแบบเวลาคุยกับใครหลายคนก็บอกว่าใช่จริงแบบอันนี้คือจุดที่ทุกคนอาจจะได้กลับมา
อืม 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 จริง จริง ก็คือจริง ๆ แล้วอะ ใครที่มาเรียนที่เนี่ยมันแบบ มันจะได้อะไรกลับไปเยอะอยู่แล้ว อยู่อังกฤษช่วยเหลือตัวเอง อะไรแบบเนี้ย คือแบบการใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งการเรียนมันก็ไม่เหมือนกับที่ไทย ที่เนี่ยก็คือแบบต้อง research เองหนักมากแล้วต้องเอามาแชร์ไอเดีย
ใช่ ที่หนักมาก
มันไม่ได้มีอะไร มีอะไรผิดอะไรถูก แต่มันต้องมีการแบบ discuss แล้วก็ใช้ข้อมูลเนี้ยมาประกอบกับการแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่งในการที่แบบทำวิทยานิพนธ์หรืออะไรแบบเนี้ย เออ คือมันไม่ได้แบบว่าเป็นการเรียนมาบอกว่าแบบ อา ยูต้องจำแบบนี้นะ มันคืออันนี้ถูก อันนี้ผิด อะไรแบบเนี้ย ใช่ไหม
ใช่แต่เราก็รอดมาได้นะ
หรือแม้ ใช่ อย่างที่บอกว่าแบบทั้งวิชาการหรือว่าการใช้ชีวิตต่างกัน มันทำให้เราเกิดแบบในระหว่าง journey อะ มันมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นแน่นอน แล้วมันอาจจะเปลี่ยนคนคนหนึ่งได้เลย
อันนี้เป็นข้อดีของการไปอยู่ต่างประเทศใช่
ใช่ อืม
มีมีความรับผิดชอบแบบกลับไปคือปกติปกติมีก็ทำเองอยู่แล้วตอนอยู่ไทยแต่ว่ามันเป็นความรับผิดชอบอีกแบบหนึ่งมินพูดไม่ถูกว่ามันมันเป็นเรื่องแบบการจัดการอะไรหลายอย่างอะที่ต่อให้คนที่แบบไม่ไม่ได้อยู่ไทยก็อยู่ไทยก็จัดการเองแต่ว่าพอกลับมาแล้วเหมือนมัน
อืม อืม อือฮึ
up ไปอีกขั้นหนึ่งเราทำได้มากกว่าเดิมไปอีกแต่ที่เราคิดว่าเฮ้ยเราก็จัดการได้ดีนะแต่เราสามารถทำได้ดีขึ้นไปอีกเพราะ
อืม อือ ๆ เออ ๆ ๆ
อังกฤษนี่คือสอนอะไรเยอะมากให้อะไรให้ประสบการณ์อะไรเยอะมากเลยค่ะว่า
อืม ดีมากเลยค่ะ ได้เลย ยังไงวันนี้พี่ก็ขอบคุณน้องมิ้นมาก ๆ ที่อุตส่าห์สละเวลาเนาะมา มาแบบแชร์เรื่องราวแบบชีวิตในอังกฤษให้พวกเราได้ฟังกันนะคะ แล้วก็จริงๆ อันเนี้ยเป็น อี พีสุดท้ายแล้ว
ดีค่ะ โอ้
ใช่
เป็นแขกรับเชิญปิด <chuckles>
เออ ใช่ แขกรับเชิญปิด ก็ทำมา เก้า วีคแล้วเนาะ แต่ว่า
อืม
คุยน่าจะพูดไปเกิน สิบ ย่านแล้วอ่ะ เออ แล้วก็เชื่อว่าทุกอย่างที่แบบ guest speaker ที่มาพูด หรือว่าวันนี้แม้กระทั่งวันนี้ที่มินมาเล่าประสบการณ์ในชีวิตของตัวเองที่อยู่ที่นี่อะไรเงี้ย มันเป็นประโยชน์มากๆสำหรับน้องๆที่กำลังจะมาในแบบมาเรียนต่อหรือว่ามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนาะ โอเค ยังไงขอบคุณน้องมินมากๆ วันนี้รู้สึกว่าแฟนคลับมินมาเยอะมากเลยนะ อันนี้เจมา
จริงเหรอ ไม่ได้อ่านเลย
เจมามาด้วย แล้วก็อันนี้เพื่อนไหม
มีเพื่อนด้วยเหรอ <chuckles> เป็นแชร์
เดี๋ยวนะ ขอบคุณนะคะ อยากให้มีอีกค่ะ
มากเลย อยากให้มีอีก อี พี สุดท้าย
<laughs>
<chuckles>
อันนี้มีเพื่อนน้องอลันคิมนี่เพื่อนปะ
อันนี้พี่เขย
คนนี้ อ๋อพี่เคย
<chuckles>
พี่เคยของน้องมิ้นเป็นคนเกาหลีนะคะทุกคน
ใช่
<laughs> โอ้ยมีคนมาเชียร์เยอะมากเลย แล้วก็มีคนกดไลค์เยอะมาก นี่เยอะที่สุดใน ใน ในบรรดา เก้า อี พี นี่คือ อี พี นี้นี่มีแฟนคลับมา
ใช่แชร์ แชร์ด้วย <chuckles>
<chuckles> โอเคได้เลย ให้กำลังใจ ทั้งครอบครัวค่ะ น่ารักมาก ครอบครัวน้องมิ้นน่ารักมากๆค่ะทุกคน น่ารักน่ารัก
ขอบ ค่ะ
<laughs> ได้เลยยังไงวันนี้ขอบคุณน้องมิ้น
ยินดีมาก ค่ะพี่หวาน ขอบคุณมากเลย
ค่ะ
ได้คุยกันสนุกมากเลย
ดีใจที่ได้คุยเหมือนกัน ขอบคุณมากๆเลยวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับน้องมิ้นทุกคนที่รอดูอยู่นะคะตอนนี้ โอเค งั้นไว้พบกันใหม่เนาะ
หวังว่าจะได้ประโยชน์กันทุกคนนะคะ
ได้ประโยชน์มากเลย วันนี้ได้แบบเที่ยวทัวร์หลายหลายสถานที่ ที่สำคัญก็ได้แบบความรู้ใหม่ๆ หรือว่าแบบประสบการณ์ใหม่ๆที่มิ้นแชร์เหมือนกัน อืม โอเคค่ะ แล้วยังไงไว้พบกันใหม่นะคะทุกคน ก็เดี๋ยว BACCOM ก็น่าจะมีแบบกิจกรรมหรือว่ามี session ดีๆแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไงไว้ติดตาม คอยติดตามนะคะ วันนี้หวานกับมิ้นไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ